เอาละอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับเก๋าสายบัว ตัวสวยด้วยไซส์สวยอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคน วันนี้เรามาที่ทะเลอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งนี่คือดูให้ดูคลื่นวันนี้แรงนะแต่คลื่นนิ่ง เขาเรียกคลื่นแรงแต่คลื่นนิ่งมันไม่กระแทกเลย เดี๋ยวเราจะมาหย่อนปลาเก๋ากัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ เนี่ยครับ ดู ทะเลระยองผมมาตรง อะไรวะ <laughs> แยกนางยักษ์ แยกนางยักษ์แล้วเลี้ยวขวามาประมาณโขดที่7นะครับ โขดแรกของเราที่จะขึ้นคืนนี้ดูบรรยากาศรอบๆให้ดูวันนี้วันอาทิตย์คนโคตรเยอะเดี๋ยวตอนเย็นยิ่งจะเยอะกว่านี้อีก <laughs> เนี่ยครับคลื่นที่เดี๋ยวเราจะมาหย่อน ปลาเก๋า ตามซอกหินนะครับ เดี๋ยวมองหาซอกมันอยู่ <laughs> นี่เขาเรียกคลื่นแรงแต่คลื่นนิ่ง มาลุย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  เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้กุ้งเก่ากันนะให้หมดสักที ใช้กุ้งเก่าก่อนเดี๋ยวตัดหัวมันทิ้งไป <laughs> มันจะได้หมดสักทีมันค้างตู้อยู่นานๆละ <laughs> ใช้กุ้งเก่าให้หมดก่อนรู้แต่เนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กุ้งเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ต้องใช้ให้หมด เดี๋ยวใช้เป็นตัวเลยจะได้หมดเร็ว จะมาใช้กุ้งเก่าให้หมดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับตะกั่วเบอร์25 กรัมเบอร์ไม่ใช่แล้วก็ลูกปัด3ลูกตะขอเบอร์15เกี่ยวเลย กุ้งไม่ดีเท่าไหร่ก็เกี่ยวไปเถอะ <laughs> ดูซิว่ากุ้งเก่ามันจะได้ตัวไหม เกี่ยวอย่างนี้นะครับ ดูกุ้งเหลวเปลวมาก ไปหาดูรูกัน ดูที่รูแรกมันจะเป็นยังไง โอ้ คลื่นแรงเอาเรื่องอยู่นะ ผมก็เอาเลยโขดแรกเดี๋ยวมองหารูกันนะครับ เนี่ยมองเห็นอยู่รูตรงนี้ รูนี้รูนี้ โอ้ น่าจะลื่นนะ แต่เราไม่สน เรา หย่อนลงไปในรูเลย เอาไปหน้ารูก็ได้ หน้ารูตรงนี้ นี่ หน้ารู ทิ้งไว้ทำมือเบาๆ ถ้าทำมือหนักๆมันจะติดหิน ลองเลย มีปลาเล็กสอดอยู่ไม่รู้ปลาอะไร อุ้ยหลุดโอ้โหไม่อยู่ โอ้ <laughs> หนูเอาเหยื่อไปกินละไม่อยู่เอาไหมมาไอ้ตัวนี้ร้ายป่ะ ไอ้เก๋าตัวแสบอีกแล้วเหรอไอ้เก๋าแสบ ล่างเก๋าแสบหมดไปตัวหนึ่งละ หมดกุ้งไปหนึ่งตัว นะ มันต้องได้ตัวสิ ขนาดนี้ละ ต้องหลงกลเรานะ ลองตัวนี้ทั้งตัว ถ้ามันยังหลอกกินเหยื่อได้ก็เดี๋ยว เปลี่ยนไปใช้ครึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวจะหมด เกียดขี่รถไปซื้อ จะแค่ไหนหลอกกินเหยื่อเราเหรอ มันต้อง เจอกันหน่อยแล้ว มาครับมา เราลุ้นในตัวนี้ว่ามันจะเอามันขึ้นมาได้ไหมมันหลอกกินกุ้งไปตัวหนึ่งละ โอ้ยหลุด โอ้โหทำไมวะ ยัง ไม่ถึงตัวเบ็ด เกือบเอากุ้งไปกินละ เกือบเอากุ้งไปกินละเกี่ยวคดเกี่ยวคด ร้ายมันร้าย โอ้โหเกือบมันเอากุ้งไปได้ ให้สู้กันหน่อยสิไอ้หนู จะไม่โดนตัวเบ็ดเราจริงๆเหรอ อะไร เกือบเอากุ้งไปได้ เนี่ยครับมองดูมันจะมีรูที่มีเหมือนน้ำลึกๆอยู่โยนลงไปหน้ารูเลย เดี๋ยวจะได้เจอ เดี๋ยวปล่อยส่งหน่อยตอนนี้ เอาละอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วมาแน่เอ้ย เก๋าสายบัวตัวแรก โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ นี่บอกแล้ว รูแรกเลย รูแรกก็ได้ตัวแล้วครับ รูแรกมาแล้วหนึ่งตัวเก็บก่อน หมดกุ้งไปสองตัว <laughs> เฮ้ยยังไม่หมดยังเหลือจุดโจเนี่ย มาแล้วก็เก๋าสายบัว ตัวสวยด้วยไซส์สวยอยู่นะโอ้กินอย่างโหด เรากินกุ้งเราเหรอ อ๋อ ตัวแรกหมันๆก่อนนะครับ รูแรก กุ้งเรายังเหลือลองไปหย่อนรูเดิมดิ เป็นยังไง กุ้งเรายังเหลือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยอยู่ติดหิน โอ้ <laughs> มาอีกแล้วเก๋าสายบัวนี่เอง <laughs> นึกว่าจะใหญ่ โอ้โห สายบัวครับผม ตัวที่สองโอ้โหรออย่างเนิ่นนาน เอ้ยมาอีกแล้ว มาแล้วเออเฮ้ยเก๋าป๊อตเยอะจังวะ เก๋าสายบัวนี่เยอะจริง ตอนนี้เบาะแต่เก๋าสายบัวเลยครับ3 ตัวละ ดูนี่ตัวนี้เล็กมากปล่อยมันดีไปอ่ะ ตัวนี้ปล่อยดีกว่านะเล็กเกินไป แล้วก็กินโหด กินโหดกินดุ ไปตามตัวใหญ่มา เข้าใจไหมตามตัวใหญ่มา พูด ไอ้ ใช้เหยื่อเดิมเนี่ยนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วรูเดิมเลยเอ้ย <laughs> ตัวเดิมปะเนี่ย โอ้ยโขดนี้มันเป็นโขดของ เก๋าสายบัวเหรอ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย โขดนี้เป็นโขดของเก๋าสายบัวเหรอ ฮะ โอ้โห เอาแต่เก๋านี้กินอร่อยกว่าเก๋านู้นนะ เนื้อจะอร่อยมากมัน นี่ แต่ตัวมันไม่ใหญ่เท่านั้นแหละ โอ้ กุ้งยังอยู่เลย แต่เก๋า สายบัวหรือ ใช้กุ้งตัวเดิมนี่แหละ เกี่ยวยังไงก็เกี่ยวไปเถอะตอนนี้สายบัวมันเยอะ เกี่ยวขยุกขยีดิ <laughs> เกี่ยวขยุกขยู โอ้ยปูนี่ ไม่น่าเดินนำให้ปูกินเลย แล้วจะเป็นปู นี่แหละ <laughs> ดู ในเป็นปูอ่ะ บอกแล้วมันจะมีปูถ้าลงไปเจอปูนี่เรียบร้อยนี่ไง ได้ปูมาพอดี ไม่ยอมปล่อยเลยเดี๋ยวเอามึงกลับบ้านด้วยเลยดีไหม เดี๋ยวเอาใส่กระติกไว้ก่อน ไว้มากินเหยื่อเรา นี่แน่ ใส่กระติกไปกลับไปด้วยซะก่อน ของนู้นปูอ่ะ ลงไปนี่ <laughs> คาบวิ่งเลย โอ้โห สายบัวจริงๆสายบัว ตัวสุดท้ายนะฮะกุ้งตัวสุดท้าย ดูสิผลประกอบการจะเป็นยังไง มาแล้ว โอ้โหมีแต่เก๋าป๊อตทั้งนั้นเลยเว้ย วันนี้เก๋าป๊อตอาละวาดนะครับ เก๋าป๊อตล้วนๆเก๋าสายบัว
น้าใช้เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์15ที่ดูมันกินตัวเบอร์เบ็ดเบอร์15ดู กินกุ้งเป็นตัวเป็นตัวไอ้ตัวเนี้ย ลายมาก กุ้งหมดเลยเว้ย
นี่ปลาเนี่ยเอาไปทำอะไรกิน
โอ้ต้มยำอย่างอร่อยเลยปลาเนี่ย โอ้ ปลานี้อร่อยกว่าปลาเก๋าอันนั้นอีกนะ
ปากพ่วงกันเลย
ดูมันกิน ดูต้มยำ ดูผลงาน มาประมาณชั่วโมง <laughs> กุ้งหมดแล้วนี่นะ นี่มีแต่เก๋าสายบัวล้วนๆ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับแล้วเดี๋ยวจะถามเขาที่เขาจะเอาปลาไหม เดี๋ยวจะให้เขาไป ให้เขาไปลองเขาบอกเขายังไม่เคยกินปลาเนื้อแบบ แต่ให้เขาไปลองต้มยำ <laughs> ลมแรงเกินอ่ะ
ได้แล้วไงได้ไหมพี่ อ๋อ
เอาเปล่า
เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ต้มยำอย่างอร่อยเลยปลาเนี้ย
เหรอ
ครับ
ปลาอะไรอ่ะ
เขาเรียกเก๋าสายบัว
เขาโขดหินนั่นเหรอ
เก๋าโขดหิน เอาไว้จะให้เอาไปลอง
เอะเอาไปต้มป่ะ เอะ
ต้ม
เอาไปเฮ็ดต้มยำป่ะ
พอที่บ้านมันก็มีเยอะแล้วไงก็เลย แค่มาตกให้กุ้งที่มันเก่าแล้วมันหมดไป นะครับ
นานไหมเนี่ยครับกว่าจะได้
มันเปลืองกุ้ง แต่มันไอ้เก่าอย่างเงี้ยมันตกง่ายมันได้เร็วอยู่ แต่มันจะชอบเปลืองกุ้งกุ้งเราจะหมด ส่วนใหญ่ จะมาตัวตกตัวใหญ่ๆนะ แต่วันนี้มันโหดนี้มันไม่มีตัวใหญ่